ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะเรามาหาอะไรร้อนๆทานกันดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำข้าวต้มกุ้งหมูสับทรงเครื่องครับผมสูตรนี้ทำง่ายมากครับใครๆก็สามารถทำได้เครื่องแบบแน่นๆเน้นๆครับผมรับรองสูตรนี้ครับผมเด็ดแน่นอนครับหอมอร่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมทำง่ายๆในกระทะเลยครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับมาดูวัตถุดิบหลักๆที่เราต้องเตรียมครับก็จะมีหมูสับครับกุ้งสด กระเทียม ขิงซอย พริกไทยเม็ด เห็ดหอมครับต้นหอมแล้วก็ผักชีครับผม แล้วก็นี่ครับข้าวสวย อันดับแรกเราก็มาตำพริกไทยเม็ดก่อนครับประมาณ1ช้อนแกงนะครับ เสร็จแล้วนำกระเทียมไทยประมาณ4หัวใส่ลงไปตำรวมกับพริกไทยเลยครับ จากนั้นตั้งกระทะครับใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับ แล้วนำกระเทียมพริกไทยที่เราตำรวมกันเมื่อสักครู่ลงไปเจียวให้เหลืองหอมนะครับ เจียวกระเทียมพริกไทยเหลืองหอมได้ที่แล้วก็นำตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ข้าวต้มทีหลังนะครับ จากนั้นก็ให้นำกุ้งประมาณ300 กรัมลงไปผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียวที่ติดอยู่ก้นกระทะเลยครับ สำหรับกุ้งนะครับก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยครับล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะครับผม กุ้งเนี่ยเราจะไม่ผัดนานเกินไปนะครับเราจะผัดแค่พอเปลี่ยนสีนะครับเอาแค่พอกุ้งสุกนะครับกุ้งจะได้นุ่มไม่แข็งเกินไปครับเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับผม จากนั้นนำน้ำเปล่าใส่ลงไปในกระทะเลยครับประมาณ 1,500 มิลลิลิตรหรือว่าประมาณ1ลิตรครึ่งนั่นเองนะครับ ซุปก้อน1ก้อนครับ ผงปรุงรส1ช้อนชาครับผมจากนั้นก็ให้ใส่เห็ดหอมลงไปเลยครับประมาณ100 กรัมเห็ดหอมเนี่ยเราต้องนำไปแช่น้ำสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นก็นำไปหั่นเป็นชิ้น เล็กๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาใส่นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ แม่บ้านใส่ลงไปประมาณ 2 ตะหลิวนะครับสำหรับน้ำประมาณนี้นะครับผม จากนั้นรอให้น้ำเดือดครับ ปั้นหมูสับให้เป็นก้อนกลมๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ลงไปครับ หมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ 400 กรัมนะครับผม หรือว่าใครไม่สะดวกไม่ชอบปั้น ไม่ชอบเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ก็สามารถใส่หมูสับลงไปได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ พอเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะนำข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกประมาณ 500 กรัมนะครับหรือว่าครึ่งกิโลกรัมใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยนะครับ ข้าวสวยเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะน้อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งข้าวก็จะพองตัวขึ้นมาเองนะครับ ใส่ข้าวสวยลงไปสักพักหนึ่งครับ จากนั้นก็ตามด้วยขิงซอยเลยครับ ขิงซอยเนี่ยใส่ประมาณ 50 กรัมนะครับ หรือว่าใส่ตามความชอบของเราก็ได้ครับ แล้วก็นำกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมกับพริกไทยที่เราเจียวเอาไว้ข้างต้นนะครับนำมาใส่ตอนนี้เลยครับผม ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยครับ จากนั้นก็ให้ใส่กุ้งลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับที่เราหั่นซอยเตรียมเอาไว้ครับผม ใส่มากหอมมากตามความชอบครับ สังเกตดูที่น้ำนะครับ น้ำจะน้อยลงแบบนี้ก็แสดงว่าข้าวเริ่มพองตัวขึ้นมาเต็มแล้วนะครับผม แบบนี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับผม ข้าวต้มทรงเครื่องสูตรนี้หอมมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับให้ดูกันแบบใกล้ๆนะครับ สีสวยน่าทานนะครับผมกลิ่นเนี่ยหอมสุดๆครับ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ต้มง่ายด้วยครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็เพิ่มเติมเอาได้นะครับ น้ำปลากับเกลือเราไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าใส่ซีอิ๊วลงไปบ้างแล้วนะ ไม่ต้องเค็มมากครับข้าวต้มครับ เอาละครับข้าวต้มกุ้งหมูสับทรงเครื่อง เสร็จใหม่ๆร้อนๆมาทานด้วยกันครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรข้าวต้มทรงเครื่องแบบง่ายๆครับ ใครชอบก็ลองไปทำทานดูที่บ้านได้ครับ สูตรนี้กลิ่นหอมไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้ครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวต้มก่อนครับผม สวัสดีครับ